แล้วนี่คือสองพฤติกรรมที่ทำให้แฟนมองคุณเป็นของตายนะครับ และจริงๆแล้วเนี่ย มีคนปรึกษาครูคมมาเยอะเลยนะครับว่าตอนนี้ตัวเองเป็นของตาย ตอนนี้แฟนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยรัก ตอนนี้แฟนเริ่มไม่ค่อยสนใจต่างๆนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับครูคมจะอธิบายแบบนี้นะครับ มันมีงานวิจัยนะครับจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันนะครับ พบว่าคนที่ แฟนเนี่ยเริ่มนอกใจหรือแฟนเริ่มจะเป็นคนเจ้าชู้ต่างๆ แล้วไม่คบกับเราหรือว่าไม่อยู่กับร่องกับรอย ตอนนี้พูดอะไรไปก็มีแต่ทะเลาะกันตลอดเวลานะครับ เกิดจากสองพฤติกรรมของเราครับ พฤติกรรมที่หนึ่งครับ คือการที่เราเป็นคนปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับ คือเป็นคนที่ไม่ได้ดูแลตัวเองแล้วตอนนี้นะครับก็ ผิวพรรณนะครับ ผมเผ้าหรือหุ่นเหินต่างๆ พวกนี้เราก็เริ่มที่จะไม่ค่อยดูแลตัวเองนะครับ อันเนื่องมาจากคิดว่าก็อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลอะไรเลย แต่จะบอกว่าคนเราจะจะตัดสินคุณจากบุคลิกภาพเป็นหลัก เรื่องที่สองครับ คือเรื่องที่เป็นคนที่ว่างตลอดเวลานะครับ ชวนไปไหนก็ว่าง ชวนไปทำอะไรก็ว่าง ว่างสำหรับเขาไปซะทั้งหมด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีความเป็น private ส่วนตัว แล้วก็ว่างเพื่อเขาตลอดเวลา เขาก็เลยรู้สึกว่าจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วนี่คือสองสาเหตุที่ทำให้คุณเป็นของตายนั่นเองครับ